สวัสดีครับ ที่จะนำเสนอเทคโนโลยีของฉันนะครับ เทคโนโลยีผมเลือกในเทคโนโลยีของฉันนะครับ คือ รถยนต์ครับ ตัวป้อนนะครับ B 1น้ำมันเชื้อเพลิงไฟฟ้า ในรถ EV 2อากาศครับ 3แรงบิด จากผู้ขับ หรือกดคันเร่งและพวงมาลัยนั่นเองนะครับ 4สัญญาณไฟฟ้าและข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆครับ 5ผู้โดยสารและสัมภาระนั่นเองนะครับ ส่วนกระบวนการครับ เดินการเผาไหม้ในเครื่องยนต์ในน้ำมันเชื้อเพลิงครับก็คือการจ่ายไฟฟ้าในมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองครับ 2การเปลี่ยนพลังงานเป็นแรงหมุนนั่นเองนะครับ 3ระบบส่งกำลังว่าจะเป็นเกียร์หรือเพลาจะนำแรงไปที่ล้อนั่นเองนะครับ 4ระบบควบคุมอื่นเช่นเบรกพวงมาลัย ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ 5การประมวลผลสัญญาณจาก ECU หรือสมองกลของรถยนต์นั่นเองนะครับ ส่วนผลผลิตครับ การเคลื่อนที่ของเครื่องยนต์ 2อันแรงออกที่ต่อ 4ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยการครับ 5มลพิษหรือไอเสียสำหรับพวกข้อมูลนะครับเซอร์เซอร์ความเร็ว 3เซนเซอร์ภูมิ4เซนเซอร์ ABS ระบบย่อยอันที่หนึ่งที่ผมเลือกนะครับ คือระบบเครื่องยนต์มอเตอร์ครับ ตัวป้อนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือไฟฟ้า 2อากาศ 3สัญญาณควบคุมจาก ECU ครับ ตัวกระบวนการครับ การเผาไหม้หรือแปลงไฟฟ้าเป็นพลังงานกล 2การควบคุมการเชื้อเพลิง 3การระบายความร้อนในตัวเครื่องยนต์ครับ ผลผลิตแรงหมุนที่เพลาล้อเหวี่ยง 2พลังงานสำหรับการขับเคลื่อนรถ ส่วนข้อมูลย้อนกลับนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์ครับ 2สันนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิเครื่องยนต์ครับ 2สันจุดระเบิดที่ ECU ปรับค่าให้เหมาะสมนะครับ ระบบย่อยอันที่2นะครับ ผมเลือกมาเป็นระบบเบรกครับ ป้อนคือเดินแรงกดจากผู้ขับ สอนสัญญาณจากระบบ ABS กระบวนการนะครับเดิน จะเพิ่มแรงดัน ไฮดรอลิกสอง สร้างแรงเสียดทานที่คาลิเปอร์ ผลผลิตครับ การชะลอความเร็วหรือหยุดรถครับ ข้อมูลย้อนกลับนะครับ เดินเซ็นเซอร์พวงมาลัย สอง ระบบช่วยเบรก ข้อมูลกลับไป ECU ป้องกัน ล้อ เลื่อน มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย